อู้เห็นเนาะ สองแกนเบลเลอร์ นี่ครับ โอ้สี่แกน โอ้ห้าแกนเลย นี่
เออวันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าป่าเข้าดอยเอ่อมาหาส่องหอยเพื่อจะเอาไปทำกับข้าวกันที่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็เดินหากันไปก่อนเนาะหาทำเลนะครับน้ำห้วยนะนั่นนี่นี่ก็จะเป็นน้ำห้วยนะครับที่ ผมกับพ่อก็จะเดินดูลาดเลาก่อนนะครับว่าเออเดี๋ยวคืนนี้เราจะส่องตรงไหนนะครับเพราะว่า หอยอันนี้เขาเรียกว่าหอยเหล็กจานเนาะก้นมันจะเลี่ยมๆนะครับเลี่ยมกว่าหอยขมนะครับคล้ายๆเจดีนะครับทุกท่านก็เขาก็จะอยู่ตามลำห้วยนะครับหอยอันเนี้ย เข้ามาในป่าลึกมากนะครับป่าลึกมาก มันจะอยู่ตามลำห้วยเอ๊ะและทำไมตอนนี้เราถึงไม่ส่องไม่ซ่อนเอานะครับคือมันยังไม่ออกนะครับถ้ามันออกนี่เราก็เก็บเอาแล้วนะครับแต่ตอนนี้เราต้องรอเวลานะครับเพราะว่าหนึ่งทุ่มนู่นเนี่ย หอยอันนี้มันถึงจะออกมาแล้วเราก็จะเอาไฟแก๊ปนะครับส่องเอานะครับ ตอนนี้ก็เดินไปเรื่อยๆนี่ครับน้ำห้วยเนาะน้ำห้วย เนี่ยครับจะเป็นห้วยแบบเนี้ยหอยมันจะอยู่แบบเนี้ยครับตอนกลางวันตอนเมี่ยวันแบบเนี้ยไม่มีหรอกนะหอยอ่ะ เราต้องรอตอนกลางคืนนะครับผมก็ไม่เข้าใจแต่ คุณพ่อบอกว่ามันออกตอนกลางคืนนะเดี๋ยวเราต้องมาส่องเอาตอนกลางคืนนะครับนี่เราก็เดินเลาะตามน้ำห้วยไปเรื่อยๆนะครับเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวตกตอนกลางคืนนะครับประมาณหนึ่งทุ่ม หอยก็จะเริ่มออกมาหากินเราก็จะส่องลงมาตามลำห้วยไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับลำห้วยนี้ก็อยู่กลางป่าลึกเลยขี่รถเคี่ยงเข้ามาไกลมากนะครับน้ำนี่ใสไหลเย็นนะครับมีกุ้งมีปลา มีปูเต็มไปหมดนะครับแต่เป็นปลาตัวเล็กๆนะครับเนาะปลาซิวปลาสร้อย ถ้าซ่อนเอามาแอบนี่ก็น่าจะได้อยู่หลายคาบอยู่นะครับ ตอนนี้ผมกับพ่อก็รอเวลารอเวลาที่จะทำการส่องหอยนะครับก็ได้ทำการ ทำที่ที่พักก่อนนะครับไม่ไม่ได้นอนนะแต่พักแบบพักรับประทานอาหารเย็นนะครับเพราะว่าเรามาถึงก็ประมาณห้าโมงเย็นกว่าๆก่อไฟนะครับก่อไฟเพื่อที่จะไล่ยุงนะครับเนาะก็ช่วงเย็นนี่ตามป่ากล้วยนี่ยุงมันหลายนะครับยุงมันหลายมาก ก็เราต้องก่อไฟนะครับทำกับข้าวนะครับวันนี้ก็กับข้าวก็จะมี ปลาแห้งนะครับเอามาแอนไฟแล้วก็คุณพ่อก็จะจี่ปลาทูเค็มนะครับปลาทูเค็มก็อยู่ในใบตองนะครับเนาะเวลาเอาใส่ตองแล้วเอาปลาทูเค็มมาจี่นี่มันจะหอม รสชาติอร่อยนะครับก็ไม่ได้กินอะไรหรูหรานะครับกินแค่อิ่มพอนะครับเพราะว่าเป็นข้าวเย็นเนาะที่พวกเราจะต้องกินก่อนที่จะออกไปส่องหอยนะครับคืนนี้นะครับส่องสักประมาณสองชั่วโมงนะครับเพื่อจะ เอาไปทำกับข้าวกินที่บ้านนะครับนี่ก็ คุณพ่อก็ทำการ จี่ปลาทูเค็มนะครับอยู่ในตองนี่แหละปลาทูเค็มก็จี่ไว้นะครับหอมใบตองมากนี่ไงเห็นไหม ปลาทูเค็มแต่จ้ำไปแล้วนะ <laughs> จ้ำไปแล้วนะครับนี่ครับจ้ำปลาทูเค็มเนาะผลัดกันจ้ำนะครับจ้ำปลาลาด พ่อจ้ำคำลูกจ้ำคำนะครับพวกเราก็หากินกันแบบนี้แหละเนาะคน คนป่าคนดอยนะครับ ก็คนบ้านนอกคอกนานะครับมีอะไรที่กินได้เราก็หาไปกินนะครับ อาหารการกินก็ไม่ได้หรูหราอะไรหรอก แต่อร่อยนะครับเรากินแบบเนี้ยอร่อยมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับเนาะทั้งๆที่มีแค่ ปลาเค็มนะครับปลาทูเค็ม กับปลาแห้งนะครับที่เราเอาไปแอนไฟแค่นั้นเองนะครับ กินแค่สองอย่างนี้ก็อิ่มดูสิควันกุควันกุ้มเลยนะครับกินข้าวท่ามกลาง ควันหมอกควัน <laughs> ไม่ใช่หมอกควันสิท่ามกลางอ่า
ล้ำเนี่ยเนาะ
ท่ามกลางอ่า กองไฟเออกองไฟนะครับเนาะ ก็เชียงรายนะครับอันนี้ผมอยู่จังหวัดเชียงรายเนาะเชียงรายก็ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับหนาว ลมโซโซเลยนะครับลมพัดโซโซเลย กลางป่ากล้วยเนี่ย ก็สองคนพ่อลูกก็กินข้าวกันไปนะครับเนาะรอเวลาให้มันค่ำนะครับรอเวลาค่ำ
ครบแล้วของผมตู้ยืน
นี่ไงยุงนะครับก็มียุงด้วยนะครับก็กินไปด้วยปัดยุงไปด้วยนะครับแต่ยุงนี่อยู่อยู่ไม่เมินสักพักมันก็หนีนะครับสักเวลาเอ่อพลบค่ำนี่มันจะจะเยอะสำหรับยุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักนะครับพอมืดแล้วดึกแล้วก็ไม่มียุงเลยนะครับ ตอนนี้ป่ากล้วยที่เราอยู่ก็เอ่อลมเลยนะครับแล้วก็หนาวด้วยนะครับเนาะ นี่ครับก็กินไปกินข้าวไปนะครับรอเวลานี่ดูคุณพ่อกินข้าวท่ามกลาง กองไฟ ไดไอซ์นะครับ
หืม
รู้สึกว่าเหมือนเป็นไดไอซ์นะครับขอบคุณไดไอซ์ด้านหลังนะครับที่สร้างบรรยากาศให้เราได้กินข้าวแบบดูสวยงามนะครับนี่ไดไอซ์ <laughs> นี่ครับกินไปด้วยปัดยุงไปด้วย ยุงก็ขบอยู่นะครับนี่ไง ช่วงนี้ตอนช่วงนี้ยุงเยอะนะครับ นี่ครับก็ฝาก ฝากกดติดตามฝากดูด้วยนะครับเนาะเราสองคนพ่อลูกก็ทำคลิปไปเรื่อยแหละนะครับทำไปเรื่อยนะครับ
นึกว่าหนาวที่อยู่นี้เนาะ
ถ่ายทอดวิถีชีวิตนะครับที่เราโตมาแบบนี้เนาะอยู่กินหากินกันแบบนี้แหละ
อืม
ก็ทำงานแหละนะครับเนาะก็ไม่ได้ว่าว่างงานอะไรหรอกนะครับอันนี้ก็เป็นวันหยุดหลังจากที่เราทำงานนะครับวันหยุดทำหยุดหยุดงานนะครับเราก็มาหาขบหากินนะครับเอาไป กินที่บ้านนะครับเอาไปเลี้ยงครอบครัวเนาะดูครับจ้ำปลาลาดนี่ลำมากเลยนะครับสำหรับปลาทูเค็ม <laughs> จ้ำตรงกลางนะครับเนาะโอ้โหอร่อย
เอาเหรอ
ปะพอได้เวลาก็นี่ครับหอยเหล็กจานหน้าตาเป็นแบบแบบนี้นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ได้เวลาเราก็
นี่ ส่องแบบนี้เด้อ
ทำการ
ทุกท่าน
หาส่องนะครับนี่ไง ส่องตามแบบนี้แหละนะครับตามลำห้วยส่องไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว
ตอนนี้หอยเริ่มออกแล้วครับ
มันจะออกมาหากินนะครับถ้าเจอเราก็หยิบเอาเลยนะครับ
โอ้นี่ลูก
นี่
นี่
นี่ครับส่องไปเรื่อยๆอ่ะเจอแล้วก็หยิบนะนี่ครับนี่ครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้แก่นหลวงมากเลยนะครับก็ขึ้นมาบนดอยไกลหน่อยนะครับขับรถมาประมาณอ่าเกือบเกือบชั่วโมง
นี่นี่ มันจะออกแบบอี้เลยนี่ หอยเล็กจาน บางทีมันก็เกาะตามหินนี่
กว่าจะถึงนะครับแล้วเดินเข้ามาอีกนะครับนี่ครับการหาอยู่หากินเนาะเวลาเขา
ปูเยอะแยะเลย
หาส่องไปขายด้านล่างนะครับถุงละยี่สิบ สามสิบก็อย่าไปต่อเขาเลยนะครับลำบากมาก
ไปไหนอะฮู้ละปู
<laughs> ท่านผู้ชมผมจะบอกให้ว่าลำบากมากในการ
<laughs> เออ เออ
ออกมาหากินอะไรแบบนี้นี่คุณพ่อเจอแล้วก็บอกว่านี่ไงนี่ไงนะครับเนาะก็หยิบ
โอ้แม่นแม่นแม่น
เราก็จะไล่ปึ๊ด
ปากกั้ง
เศษใบไม้เศษอะไรนะครับปึ๊ดออกมานะครับมันจะอยู่นี่คุณพ่อก็ทำการฟันปลานะครับ
หืม โอ้ขอปุ๊บ
<laughs> นี่ครับเอาปลาไปด้วย
เออ นี่
เอาปลาไปใส่แกงหอยด้วยนะครับนี่อะไรเจออะไรที่กินได้เราก็เอาไปหมดนะครับอันนี้เป็นปลากั้งเนาะปลากั้งเยอะมากนะครับท่านผู้ชมบางทีมันก็ไวมากนะครับเราก็ฟัน
เดี๋ยว ฟันแต่ฟันว่า หาหอยต่อนะครับ
ฟันไม่ค่อยโดน นะครับหาส่องไปนะครับตามลำน้ำล่องห้วยไปเรื่อยๆ อากาศก็หนาวเย็นสบายนะครับกลางป่ากลางเขามาคนเดียวไม่ได้นะผมมาไม่ได้หรอกผมกลัว
แต่ โอ้นี่ละ
<laughs> แต่คุณพ่อนี่มาได้นะครับก็ มาหาล่าสัตว์หาอะไรนะครับผมก็ หาหอยไปเรื่อยๆนะครับไปด้วยกันนะครับสองคนพ่อลูกเนาะใช้ชีวิตแบบนี้ก็มีความสุขดีนะครับ
ผมเจอแล้วนี่ มันเป็นจะอีเด้อพี่น้อง
นี่เจอแล้วก็หยิบขึ้นมานี่ไง
นี่ครับ
มันจะเลี่ยมๆก้นเลี่ยมๆนะครับ เอาไปแกงใส่ผักละผักเสี้ยวนี่คือแบบโอ้โหสุดยอดล้ำมากนะครับน้ำนี่หนัวมากเลยนะครับ
ส่วนมากจะเป็นหอยอันนั้นน่ะ
หาส่องไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
เออ
ค่อยๆหาไปนะครับเก็บเล็กผสมน้อยนะครับเพื่อเอาไป ลงไปกินกันนะครับตอนเช้าก็จะเอาให้คุณแม่แกงนะครับแกงให้เรากินนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล นี่ อยู่ในนี่
นี่
ทำไมอยู่นี่เหรอ
เจอแล้วก็หยิบเนี่ยมันจะอยู่ตามโขดหินนะครับนี่มันจะออกมาแบบนี้นี่ครับเราก็หยิบขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เห็น ใช่ นี่เหรอ
ตอนกลางวันเรามาดูนี่ไม่มีนะแปลกเหมือนกันนะครับสำหรับหอยอันเนี้ยครับเขาเรียกว่าหอยเหล็กจานเนาะ
<laughs>
แต่ภาคอื่นเรียกหอยอะไรผม
ไปกันเรื่อยๆ โอ้หันเหรอ
ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับหาส่องไปเรื่อยๆนะครับนี่เจอก็หยิบ
นี่ครับ
นี่ครับแก่นหลวงมากเลยแก่นใหญ่ด้วยนะครับเนาะไซส์เอาแต่แก่นใหญ่ๆนะแก่นน้อยเราก็เอาปล่อยไว้นะครับเผื่อเออปีหน้าเรามา
การซ่อหอยของเรา เฮ้ยปอแม่นหมดเลยนะแม่นเหรอ นี่นี่นี่นั่นแม่นหมดนะให้
เรามาส่องเอาไปกินอีกนะครับแก่นน้อยเราก็ไม่เอานะครับเราก็เอาไปปล่อยหอยอันนี้มันจะอยู่ตามลำน้ำที่สะอาดนะครับผมพูดจริงๆลำน้ำห้วยที่สะอาดเคยเก็บเอาไปเอ่อปล่อยที่สระหรือว่าเอาไปปล่อยที่บ้านแล้ว
อืม แม่น
ไม่โตนะครับไม่ใหญ่เลยนะครับเนาะก็ตายหมดนะครับแต่ถ้าอยู่ตามลำห้วยแม่น้ำสะอาดสะอาดแบบนี้หอยแบบนี้มีเยอะมากนะครับนี่พวกเราก็
โอ้แมงอันเนี้ยโคตรหลายเนาะโอ้ โอ้โห สองหน้า ก็ โอ้นี่ไง ท่านผู้ชม
ส่องกันสักพักก็กลับบ้านนะครับ
โอ้เห็นเนาะ
นี่พอ
สองแกนเบลเลอร์
โอ้เจอแล้วนะครับนี่
นี่ครับ
นี่ครับหลายแก่นมากเลยดูสิ
โอ้สี่แกน โอ้ห้าแกนเลย
จุ่มนี้ได้ประมาณ สี่ห้า แก่นทุกท่านดูนี่นี่ครับเห็นไหมมันจะออกแบบนี้เลยนะครับนี่
นี่ ห้าแกนหลุง
นี่ผมลืมเก็บอีกแก่นหนึ่งตรงนั้นน่ะเมื่อกี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นเนาะ
เบลเลอร์ ปืนใบไม้ก็มีนะ
<laughs> กุ้งมีเยอะนะครับ เห็นไหมปลาซิวแล้วก็มีกุ้งด้วยนะครับกุ้งนี่จับไม่ทัน
นี่แล้วเหรอ นี่ไง
แต่จริงๆแล้วเราต้องเอาเข็มนะครับ เข็มมัดกับปลายไม้นะครับ ส่องแล้วก็จิ้มข้างหลังกุ้งนี่น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ กุ้ง เป็นกุ้งเป็นกุ้ง
อืม
แม่น้ำห้วยนะครับ กุ้งจะตัวใหญ่เนาะตัวเท่านิ้วก้อยเลยนะครับ
เขาก็จะหากันไป
เนี่ยแบบเนี้ย
ที่เสียงปื้อๆนี่คือแมงเข้านะครับเนาะ
นี่ครับหาอยู่หากิน ส่องกันไปนะครับเนาะ
แมงเข้าปากครับ มันขวางไฟกล้อง
ง่ายๆนะครับใช้ชีวิตง่ายๆนะครับ ก็อยู่กับธรรมชาติด้วย
นี่นี่
แล้วก็อยู่ในเมืองด้วยนะครับ สำหรับการใช้ชีวิตของผมเนาะ นี่ครับ โตมาแบบนี้ก็ไม่อยากจะ
เขากับพอได้กินอยู่
หนีจากบ้านไปอยู่ที่ไหนหรอกนะครับ อยู่แบบนี้ก็มีความสุขนะครับ ทำงานพอมีเงินเดือน
พอก็
พอมีเก็บเล็กๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะรวยหรืออะไรเลยนะครับ
ไปเรื่อยๆละ
ก็ทำงานไปหากินกันไปนะครับ
เจ็บเอวเหมือนกันนะหาหอยนะผมจะบอกให้
ประหยัดได้ประหยัดนะครับอยู่บ้านเราก็ดีเนาะ บ้านนอกคอกนา
อู้
บ้านไม่ได้เช่าข้าวไม่ได้ซื้อนะครับ กับข้าวกับปลาก็
อู้
หาธรรมชาติหาตามธรรมชาติได้นะครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ผมกอดจกอ่ะ
นี่ครับก็ส่องไปเรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหมหลายแก่นเลย
เออ
นี่งมได้หลายแก่นเลยนะครับมันจะออกมาแบบนี้แหละ
พอกระยิบออกอะ
ท่านผู้ชม นี่ครับ
โอ้
หน้าตาเขาจะประมาณนี้เลยนะครับ
ดู
ตัวยาวๆนะครับ ก้นแหลมๆนะครับไม่เหมือนหอยขมนะ
เก็บก่อนครับ
รสชาติจะหวาน หวานกว่าหอยขมนะครับ
จะหยิบเอาทีละเม็ดทีละเม็ดเนาะ
คืออันนั้นคือชื่อหอยขมไงมันจะขมๆ
นี่ครับ
แต่อันนี้รสชาติจะหวานๆเลยนะครับ
นี่
น้ำนี่น้ำแกงที่เราแกงนี่คือ
อ๋อ นี่
หวานมากนะครับส่องสักพักเราก็กลับบ้านนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอได้พอประมาณ
เดี๋ยวผมจะหยิบเอาต่อ
ได้พอกินแล้วเราก็กลับนะครับ นี่ครับผลงานของเราที่เราหามาได้ก็เอามาให้คุณแม่ล้างนะครับ แล้วก็
มันเงี้ยนพอละ
ขังไว้คืนหนึ่งเพื่อให้หอยอันนี้มันคายขี้เนาะ แล้วตอนเช้าเราก็เอามากกก้นแกงใส่ผักนี่ครับ
โอ้ รัว
ได้เยอะเหมือนกันแกนหลวงมากนะครับ
นี่หอยเล็กจาน สี่เอา
หาเอามาพอกินนะครับทุกท่าน
บุกบ่าป่าดงไปเอา
หามาพอกินเนาะ ไม่ได้หามาขายนะครับ
อืม